สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้านเพชรยนต์นะครับผม วันนี้เราอยู่กับ โตโยต้ายาริส หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นตัวพรีเมียม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้จะเป็นขอบล้อ สิบหก นะครับผม ตัวรถน้องจะเป็นสีขาวมุกนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้ใช้งานไปเพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลเองนะครับ เรามาดูไฟท้ายกันสวยๆเลย ไฟท้ายแบบสวยมากครับผม ยี่ห้อนี้ มาดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับ เรามาดูเบาะคนนั่งหลังกันนะครับผม เบาะคนนั่งหลังจะได้สีแดงตัดดำนะครับ เป็นเบาะหนังนุ่มๆเลย เบาะข้างหลังจะมีที่ชาร์จ Type C ให้ด้วยนะครับ เบาะสวยมาก นี่เป็นช่องแอร์กับช่องที่เอาไว้ชาร์จ Type C นะครับผม ต่อมาเรามาดูเบาะของคนนั่งขับบ้างนะครับผม เบาะของคนนั่งขับก็จะเหมือนเบาะหลังเลยครับ จะเป็นสีแดงตัดดำเหมือนกันเลย จะได้แบบนุ่มๆเหมือนกันครับผม เบาะสวยมากครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมจะได้แบบสวยๆแบบนี้เลย ฟังก์ชันครบๆเลยนะครับผม รถคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ หน้าจอฟังก์ชันแบบใหญ่มากนะครับรุ่นนี้ ต่อมาเรามาต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้แบบสวยมากครับผม น็อตยังแบบไม่เคยถอดเลยนะครับ ดูหัวน็อตได้เลย นี่เป็นฝากระโปรงแบบสวยๆเลยนะครับ มาดูฝากระโปรงกันแบบใกล้ๆนะครับผม น็อตยังสวยๆอยู่เลย นี่ครับ ตัวเครื่อง ถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ ตัวเครื่องสวยมากครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้ม ไม่มีน้ำมันรั่วเลยนะครับ ตัวนี้ รถวิ่งมาน้อยมากครับ แค่ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเอง ดูสภาพครับผม โอ้ สวยมาก ไฟแบบสวยๆเลย ต่อมาเรามาดูที่เก็บของข้างหลังรถกันนะครับ ที่เก็บของข้างหลังรถคันนี้ใหญ่มากนะครับผม ที่เก็บของข้างหลังแบบใหญ่แบบจุกๆเลยนะครับ เก็บของได้เยอะนะครับ ใหญ่มากครับที่เก็บของ เรามาดูฝากระโปรงข้างหลังกันนะครับ ฝากระโปรงแบบสวยๆเลย น็อตยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับคันนี้ ดูได้ครับผม น็อตแบบสวยๆเลย สีสวยมากครับ เรามาดูรอบๆรถกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูไฟสวยมากครับผม สีแบบสวยๆฉ่ำๆเลยคันนี้ ค่าตัวน้องจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้วิ่งไปน้อยมากนะครับ ไมล์วิ่งไปแค่ สองหมื่นห้าพัน เอง รถคันนี้มีกล้องหลังติดมาให้แล้วนะครับ ดูด้านบนแบบสวยๆเลย ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพชรยนต์นะครับผม รถคันนี้อยู่ที่สาขาสองนะครับ ด้านบนแบบสวยๆเลยคันนี้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ